ค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะคุณครูกิ่งมีมุมอยู่ห้ามุมนะคะมาให้เด็กๆเลือกเล่นนะคะเด็กๆอยากเล่นไหมคะลูก
อย
อ่าอยากเล่นในเมื่อเด็กๆอยากเล่นเดี๋ยวเรามาทำท่าบริหารกันก่อนนะคะอ่าเด็กๆดูคุณครูกิ่งนะคะอ่านี้เขาเรียกว่าท่ามัชชิ่ง อ่าเด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ อ่าเด็กๆทำตามครูกิ่ง ทำตามครูกิ่งค่ะทำเร็วๆอ่าพอแล้วอยู่ท่านี้อ่ายืนอ่าเด็กๆดูนะคะต่อไปท่านกกระยางดูครูกิ่งก่อนนะคะอ่าทำมือแบบนี้ แล้วก็ก้มตัวลง นะคะแล้วก็อ่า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 หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะอ่าเด็กๆทำตามคุณครูกิ่งค่ะทำมือแบบนี้ก้มตัวลง อ่าเงยหน้าขึ้นพร้อมทำเสียงคำว่าอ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 า อาต่อไปนะคะท่าสบายเดี๋ยวดูคุณครูกิ่งก่อนนะคะ อ่าทำแบบนี้ท่าสบาย ทำแบบนี้นะคะ
อ๋อ หนูทำเอง
อ่าเป็นการเปิดสมองเนาะ
เปิดสมองมาใหม่
อ่าอ่าต่อไปเด็กๆทำตามคุณครูกิ่งเลยอ่าไหนดูซิใครเก่งบ้าง
นี่ทำเอง
ทำตามครูกิ่งเลยนะคะ
หนูทำเอง
อ่าไหนดูใครไม่ทำไหนดู
เอ๊ะ
อ่านะคะ อ่าอ่าเก่งมากเลยค่ะ อ่าเด็กๆทุกคนนั่งลงค่ะโอเคค่ะ นะคะวันนี้เมื่อกี้คุณครูกิ่งบอกแล้วเนาะว่าเราจะมุมให้เด็กๆเรียนรู้ใช่ไหมคะวันนี้อากติกาของครูกิ่งนะคะเมื่อเด็กๆเข้าไปเล่นในมุมนะคะเด็กๆจะแย่งของเล่นกันได้ไหมคะลูก
มาได้
ไม่ได้เด็กๆจะตีหน้าเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เด็กๆจะเอาของเล่นทิ่มตาเพื่อนได้ไหมคะ
มาได้
ทิ่มปากเพื่อนได้ไหมคะ
มาได้
จะเอาดินน้ำมันใส่ปากให้เพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
จะเอาอ่ะตุ๊กตา ฟาดเพื่อนอย่างนี้ได้ไหมคะ
มาได้
ไม่ได้เนาะนะคะอ่าสัญญาณของครูกิ่งคือถ้าหมดเวลาเล่นครั้งที่หนึ่งคุณครูกิ่งก็จะเป่านกหวีดดังปี๊ดแบบเนี้ยนะคะเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมคะ อ่าเข้าใจกติกาของคุณครูกิ่งแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้ามุมกันก่อนคุณครูกิ่งจะไปแนะนำมุมให้เด็กๆรู้จักนะคะจะเป็นมุมบล็อกนะคะลูกมุมบล็อกของครูกิ่งก็จะเป็นตัวต่อพลาสติกนะคะแล้วก็ไม้บล็อกแบบนี้นะคะลูกอ่าเวลาเด็กๆเอาออกมาเล่นนะคะเสร็จแล้วเมื่อเด็กๆเก็บนะคะคุณครูกิ่งก็จะมีรูปเห็นไหมคะรูปตัวต่อเด็กๆก็จะเก็บเข้าชั้น แบบนี้เลยนะคะลูกแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าพูดไม่พูดจะ
มันนะคะไว้ให้เด็กๆปั้นแล้วก็จะมีแผ่นรองปั้นด้วยนะคะเมื่อเด็กๆจะเก็บของคุณครูกิ่งเมื่อเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องนะคะติดตรงนะคะลูกมุมดนตรีคุณคุณครูกิ่งก็จะมีกลองเนี่ยเห็นไหมคะ มีกลองแล้วก็จะมี
คาราเร็วคารานาโอกาเร็ว
อ่าเครื่องดนตรีแล้วก็จะมีกลองอีกนะคะลูกเห็นไหม
กาลา
แล้วคุณครูกิ่งก็เหมือนเดิมนะคะคุณครูกิ่งจะมีสัญลักษณ์รูปกลองติดตรงใต้ของเล่นนะคะเมื่อเด็กๆเล่นเสร็จเด็กๆก็เอามาเก็บตรงนี้ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมตุ๊กตาหลากหลายชนิดนะคะให้เด็กๆเล่นนะคะเด็กชอบไหมคะลูก
ชอบ
อ่าตุ๊กตาก็
น่ารักแม่ดาว
ตุ๊กตาก็เหมือนเดิมนะคะเวลาเด็กๆเล่นเสร็จคุณครูกิ่งก็จะมีรูปติดตรงที่โต๊ะตุ๊กตานะคะเด็กๆก็นำมาเก็บไว้ตรงที่โต๊ะตุ๊กตาตรงมุมบ้านได้นะคะครูกิ่งมีนิทาน
ชอบ นี่ นี่
นิทานเล่มโตๆใหญ่ๆเลยนะคะให้เด็กๆได้อ่านได้ดูภาพนะคะวันนี้คุณครูกิ่งมีตารางนะคะลูกตารางของครูกิ่งนะคะไว้ให้เด็กๆเลือกมุมนะคะลูกมันจะมีมุมอยู่ห้ามุมด้วยกันเนาะอ่ามุมที่หนึ่งมุมศิลปะ มุมดนตรี มุมบล็อกมุมบ้านและก็มุมนิทานนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาเลือกทีละหนึ่งคนนะคะลูก สัญลักษณ์ของครูกิ่งอ่ะครั้งที่หนึ่งจะเป็นสีเหลืองนะคะครั้งที่สองจะเป็นสีเขียวและครั้งที่สามจะเป็นสีชมพูค่ะอ่ะครั้งเด็กๆจะเลือกได้สามครั้งเลยนะคะลูกหนึ่งคนเลือกได้สามครั้งเลยอ่ะน้องธันวาเลือกก่อน อ่ามุมศิลปะมุมอะไรอีกครับ อ่ามุมดนตรี มุมอะไรอีกครับลูก มุมบล็อก
เออเอ็นกูกินด้วย
อันนี้กะลูก
หัวคว่ำหัวคว่ำหัวแตก
อ๋อ อ่ะสีเหลืองก่อนค่ะ
หัวคว่ำแตก
สีเหลืองสีเหลืองค่ะลูก
สีเหลือง แต่ไหม เออไม่เจอตำมันสักหัว
อ่าสีเขียวค่ะ ดนตรีสีเขียว
อีดู
อ่าอะไรคะลูก มุมบ้านมุมบ้านมุมอะไรคะ มุมอะไรคะลูกมุมบล็อก
กินได้
อ่ามุมคะ มุมอะไรคะลูก
บอก
มุมอะไรคะลูก มุมบ้านมุมอะไรคะ
บ้าน
เอ้ไม่ใช่ของชื่อเก่งมากเลยอ่ามุมบ้านอะไรอีกคะมุมบล็อก
มันไป
มุมอะไรคะอ่าต่อไป ต่อไปนะคะเราจะแบ่งกลุ่มนะคะลูกเราจะแบ่งกลุ่มไปตามมุมต่างๆเนาะเดี๋ยวฟังสัญญาณจากคุณครูนะคะอ่ามุมศิลปะ อ่าโดยดูสัญลักษณ์สีเหลืองนะคะลูกดูสัญลักษณ์รูปของเด็กๆสีเหลืองธันวาธันวาครับมา อ่าธันวา ดีเทลครับดีเทล อ่ามา อ่าจับจับมือกัน อ่าไปมุมศิลปะก่อน
สองคนเลยเหรอ
นั่งรอตรงนี้นะยังเล่นไม่ได้นะต้องสัญลักษณ์สีเหลืองพี่เธอคนเดียวนะไป
ใช่ไหม
ไอดินไอรินไอรินมาลูกไอรินแล้วไปต่อแถวเพื่อนสิลูก
หนูล่ะ หนูล่ะ
อ่า
มุม
อ่า อ่าต่อไปตรงเด็กๆนั่งรอตรงนี้ก่อนนั่งรอตรงนี้ก่อนนั่งรอสายฟ้า
มุม
พี่พิมพ์พี่พิมพ์ค่ะพี่พิมพ์แล้วก็ อาจจะต่อไปสายฟ้าอยู่คนเดียวอ่าสายฟ้า
ไปบ้าน ลูก
นั่งลงลูกนั่งลงอ่ะเด็กๆ
อันนี้ที่อันตัวนี้มันนุ่มนะนะ
สายฟ้านั่งดูนี่ นั่งดูนี่เลย สายฟ้าเปิดดูซิมีตัวอะไรบ้าง
อันนี้เอาอันนี้
อ่านั่งเลยนะนั่งตรงนั้นเลยนั่งตรงนั้นแหละพี่พี่ไม่ต้องเป็นการเลือกการเล่นลงเล่นครั้งที่สองนะคะโดยสัญลักษณ์สีเขียวนะคะลูกโดยสัญลักษณ์สีเขียวอ่าเด็กๆที่เลือกสีเขียวมุมดนตรีก็จะมีธันวาธันวาค่ะธันวา
อีกเล่นเบอร์
อ่ะ ไอดินไอดินดีเทลดีเทล อารินมา
อาลิน
พาวมุกค่ะอ่ะเด็กๆเข้าแถวเลยมุมดนตรีนะคะสัญลักษณ์สีเขียวครั้งที่สองนะคะลูกอ่ะเดินค่ะมุมบล็อกนะคะเด็กๆมุมบล็อกก็จะมีพี่เธอ
เดือน
น้องพิมพ์
ว้าวได้สิกันได้
ฮันนาเดินออกมาเลยค่ะลูกเดินออกมา
ว้าว ก่อน
อ่านะคะมุมบล็อกนะคะลูกอ่าเดินเดินแถวค่ะพี่พิมพ์ มุมบ้านก็จะมีไอรีน ไอรีนแล้วก็น้ำพิงค่ะน้ำพิงมาลูกมา
เขาทำไม
อันนี้มุมบ้านเข้าแถวเลยคุณครูไปส่งนะคะอ่าส่งเข้ามุม
มาเท่มาก
อ่ะมาตรงนี้เลยค่ะเมื่อกี้ตีอะไรคะ ตีอะไรคะลูก
ตรงนี้ จะเป็นแม่จะเป็น
ตีกลอง ปั้นอะไรครับ
โอ้หนูเจอแล้วจ้ะ
ปั้นอะไรนะ อ๋อทำเป็นวงกลมเหรอ ปั้นวงกลมธันวาปั้นอะไรธันวา
ตำตำตำของ
หาทำของของอะไรล่ะ
ของขนม
ทำขนม อ๋อทำขนมขนมชื่ออะไรครับ
ขนมจีนน้ำมัน
อ๋อขนมดินน้ำมันนึกว่าขนม
ไหนไหน แกไม่ได้ นี่ นี่
หมดเวลาเก็บของเล่นค่ะ เก็บของเล่นก่อนค่ะเป็นการเลือกเข้ามุมอ่าครั้งที่สามนะคะลูกครั้งที่สามโดยฉันใช้สัญลักษณ์รูปเด็กๆสีชมพูนะคะอ่าก็จะมีมุมศิลปะไอดินไอดินพาวมุก
อีกแล้ว
อ่าน้องเธอค่ะน้องเธอ
ตาวยังไม่ได้เลย
น้องเธอมาลูก น้องเธอมา
ก็ยังเมื่อกี้ยังมายังได้แล้วไง
อ่านี่คือมุมศิลปะนะคะ
ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวครูไปส่งที่มุมก่อนดนตรีนะคะลูกมุมดนตรีก็จะมีน้องฮันนา ฮันนาค่ะอ่าฮันนาเลือกมุมดนตรีเนาะป่าคุณครูไปส่งก่อน ธันวาธันวาแล้วก็ดีเทลครับมาลูกมา
เอ็มไม่เห็นนี่เห็นสิ
อ่า อ่าไป
เอ็มมี่
มุมริน
ขยับ
อาริน
มาเร็วขยับมา
น้องเธอ น้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์
ก็เร็วก็เกิดนะ
น้องพิมพ์มา สายฟ้าครับสายฟ้าเข้าแถวลูกเข้าแถว
บอกน้องเพลอ่ะไม่มีอะไรนั่งแล้วน้องพิงอ่ะ
อ่าอ่าพี่พิมพ์ไปเดินไปมุมบ้านกัน
เอาแล้วน้องพิงอ่ะ
มุมนิทาน
พิง
อ่าพี่ไอรินน้ำพิงมามุมนิทานค่ะ
เย้
อ่าไปไปมุมนิทานกันเลย อ่าต่อคอนโด ต่อคอนโดบ้านอันนี้บ้านเหรอ อันนี้บ้านเหรอครับ อ่าบ้านเหรอ
ไปไหน
บ้านเหมือนกันเนาะ คะ อ๋อกระต่ายกระต่ายมีหูไหมเนี่ย มีกี่อันคะมี
เนี่ย
เอาเหนียว วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เล่นตามมุมไปแล้วเนาะ มีมุมอะไรบ้างนะคะลูก
หมูบ้า
มุมบ้านมุมอะไรอีก
หมูกระดา
มุมนิทานมุมอะไรอีกคะ
หมูต้นบ
มุมบอสมุมอะไรอีกคะ มุมดนตรีแล้วก็มุมศิลปะใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆเล่นทั้งหมดห้ามุมเลือกเล่นทั้งหมดห้ามุมเลือกเลือกเล่นจริงๆอ่ะสามมุมแต่มีทั้งหมดห้ามุม เด็กๆเล่นวันนี้เด็กๆมีความสุขไหม
นี่
มีไหมคะ
นี่
ไหนใครมีความสุขยกมือขึ้นโอ้ เด็กๆสนุกไหมคะ ไหนใครสนุกยกสองข้างเลย โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆเก่งมากอ่ะทุกคนปรบให้ตัวเองหน่อย ให้เด็กไปล้างมืออ่ะยืนเร็วๆเข้าแถวลุกเร็วเร็วเร็ว อ่ะเด็กๆเข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปล้างมือใช่ไหมคะ เราเล่นของเล่นของเล่นสกปรกของเล่นเปื้อน มือเปื้อนใช่ไหมคะ เราต้องไปล้างอะไร อ่าล้างมือให้สะอาดนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆไปล้างมือกันเลย ไปล้างมือกันเลยนะคะลูก ไปล้างมือใส่สบู่ด้วยนะ